มาดูก่อนงานนะครับ ครับ นี่ก็จะมีนะครับ นี่ก็เป็นเวที ครับตรงนี้พิธีก็จะ ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านใน นะครับ ด้านใน ที่ว่าการอำเภอบางบ่อ นะครับ แล้วก็สถานที่นะครับเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่ง นี้นะครับก็จะ ไปดู นะครับ แล้วก็ เชิญนะครับหลวงพ่อปานมา เพื่อให้ พุทธศาสนิกชนนะครับกราบไหว้นะครับ นี้นะครับ ตามที่เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ นี่ก็ นะครับจัดไปได้อย่างสวยงามท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ แฟนข่าวในข่าวบ้านนอกนะครับ ค่ำคืนนี้ผมอยู่ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีงานนะครับแห่หลวงพ่อปานปิดทองหลวงพ่อปานนะครับ ที่ก็คือประรำพิธีที่จะมีงานภายในที่ว่าการอำเภอบางบ่อนะครับ นี่ก็เป็น ลำน้ำที่พรุ่งนี้จะมีทั้งมวย จัดการแข่งขัน กิจกรรมหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นแข่งเรือ แล้วก็มีเห็นไหมครับเวทีมวยทะเล แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำแล้วพรุ่งนี้จะมีการแข่งเรือด้วยนะครับพอดีนี้นะครับดูก็คือนี่ก็คือท่าน้ำนะครับ นี่แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ ใน ที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ พอดีว่า พอดีก็นะครับก็จะมา ดูนะครับพอดีว่าพรุ่งนี้ก็จะนะครับมีพิธีอัญเชิญนะครับ หลวงพ่อปานนะครับมานะครับ มาประดิษฐานตรงนี้แล้วก็จะเป็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะครับ นี่ก็ข้างในที่ว่าการอำเภอนะครับ นี่ก็จะเป็น ประรำพิธีที่จะมีพิธีทางสงฆ์นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ พามาดูเลยนะครับด้านตรงนี้ก็จะเป็น นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมี นะครับ ก็จะมีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อปานนะครับ มาประดิษฐานไว้ให้พุทธศาสนิกชนนะครับกราบไหว้นะครับที่ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นโอ่งน้ำมนต์นะครับ นี่ก็ นะครับ นี่ก็คือ พรุ่งนี้หลวงพ่อปานก็จะมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่วันนี้ผมมา พาท่านผู้ชมมาดูก่อนงานเลยนะครับ นี่ก็ นะครับ นี่คือเป็นการเตรียมงาน นะครับ เตรียมงานหลวงพ่อปานนะครับ ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่ก็เป็นช่วง3-4 ทุ่มแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันนอกนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยนะครับ ดู วันนี้ก็จะ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะนู้นก็จะเป็นเวทีนู่นน่ะ พระหมีวิธีคนเก่งนู้นตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านใน นะครับ ด้านในที่ว่าการอำเภอบางบ่อนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่งนะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะ มีนะครับพิธีทางสงฆ์นะครับ แล้วก็ อัญเชิญนะครับหลวงพ่อปานมาประดิษฐานเพื่อให้นะครับพุทธศาสนิกชนนะครับกราบไหว้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ประรำพิธีก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ นี่ก็ นะครับจัดไว้ได้อย่างสวยงามเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านในสถานที่นะครับที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประรำพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ นะครับยังไงก็ขอเชิญมาเที่ยวกันนะครับ ที่บริเวณ ตลอดเลยถนน สายคลองด่านสายบางบ่อคลองด่าน แล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอบางบ่อ นะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อปานนะครับ วัด มงคลโคทาวาสนะครับอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการอยู่กับนักข่าวบ้านนอกครับ